ำงานการเมืองการยกมือโหวตอะไรกันในสภาและการที่มันมีหลายฝั่งอะไรอย่างนี้เนาะแต่อย่างที่ผมได้ประสานไปกับทางสสวรวงศ์ครับว่า อย่างน้อยนี่มันต้องมีแนวทางที่ชัดเจนแล้วครับว่าเราจะแก้ปัญหายังไงเนาะก็ ภายในวันนี้ ยี่สิบ วันเนี่ยถ้าเกิดไม่มีคำตอบไม่มีแนวทางที่ชัดเจนเราก็จะไปทวงคืออยากจะย้ำว่าวันนี้เนี่ยเรามายื่นข้อเรียกร้อง เอ่อแต่เราเข้าใจโดยความเป็นจริงว่าข้อเรียกร้องอันเนี้ยมันอาจจะบรรลุภายใน ยี่สิบ วันหรือภายในหนึ่งเดือนนี้ไม่ได้เลยแต่สิ่งที่ทำได้เลยนะครับคือการมีแนวทางที่ชัดเจนและเราหวังว่าจะเห็นสิ่งนี้ได้ภายใน ยี่สิบ วันครับ
ย้ำสามข้อเรียกร้องของเราอีกที
ได้ครับผมอาจจะเผลอลืมข้อที่สามไปไหนตอนพูดครับก็สามข้อเรียกร้องของเรานะครับอย่างแรกคือการนิรโทษกรรมคดีการเมืองนะครับรวมตั้งแต่ปี
อ่ะได้ได้
สี่เก้า จนถึงปัจจุบันและต้องรวมคดีตามมาตรา หนึ่ง สอง ด้วยอย่างที่สองก็คือการอำนวยความยุติธรรมให้คนที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากกรณีสลายการชุมนุมนะครับซึ่งเราคิดว่ามีสามองค์ประกอบอยู่คุณต้องสืบหาความจริงให้กับ คนพวกนั้นต้อง เอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐที่ใช้ความรุนแรงเกินเกินเกินกว่าเหตุแล้วก็อย่างสุดท้ายคือจ่ายค่าเยียวยานะครับคือเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยตอนนี้รัฐไทยหรือในเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมืองเช่นตอนปีห้าสามนะครับมีแค่สิ่งที่แบบเป็นค่าตอบแทนหรือค่าชดเชยอะไรบางอย่างซึ่งมันคือแค่การจ่ายแบบครั้งเดียวเพื่อพยายามแบบล้างบาปตัวเองเนาะเราต้องการให้รัฐเนี่ยรับผิดชอบจริงๆดูแลครอบครัวที่เขาสูญเสียแบบคนในครอบครัวคนที่แบบอาจจะช่วยหากำลังทรัพย์หลักๆมาให้เนี่ยไปก็อยากให้รัฐดูแลช่วงนี้แล้วก็ข้อที่สามอย่างสุดท้ายนะครับคือปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมครับ เอ่อปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันก็มีหลายชั้นนะครับมันก็มีตั้งแต่ชั้นราชทัณฑ์ไปถึงจนเรื่องในศาลชั้นตำรวจไปจนถึงเอ่อปัญหาไปจนถึงศาลรัฐธรรมนูญเลยมันก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่แต่อย่างที่ผมบอกไปกับสสนะครับมันมีบางอย่างที่เราแก้ได้เลยเช่นอะไรที่อยู่ในอำนาจขอบเขตของกระทรวงยุติธรรมอะครับหรืออะไรที่อยู่ในอำนาจขอบเขตของกรมราชทัณฑ์พวกนี้ทางฝ่ายบริหารก็สามารถทำได้เลยครับ
ตอนนี้การขับเคลื่อนของเราถ้าว่า ยี่สิบ วันไปทวงถามแล้วเนี่ย มันจะมีการ up level ขึ้นไหม หรือว่าต้องการคำตอบแบบไหนจากการที่จะเดินทางไป ยี่สิบ วันหลังจากนี้
ก็เนี่ยครับเราจะรอดูเนาะว่า ยี่สิบ วันนี้มันมันมีแนวทางที่ชัดเจนไหม keyword คือชัดเจนเนาะไม่ใช่แนวทางที่มันลอยๆแบบว่าเออสัญญาว่าจะทำนี่หรือใช้คำที่แบบอะไรแบบเออ แก้ไขความขัดแย้งอะไรที่คำที่เขาชอบใช้นะครับเราต้องการคำที่มันแบบชัดเจนกว่าในการแก้ไขซึ่งเราจะรอดูคำตอบของเขาในวันนั้นถ้าเกิดเรารู้สึกว่าแนวทางมันยังไม่ค่อยชัดเจนเนี่ยเราจะไปเรียกร้องจนกว่าจะได้แนวทางที่ชัดเจนจากพวกเขามาให้ได้ครับ
จริงๆเอ่อ ระบุไหมว่าคำตอบเนี่ยอยากจะให้ใครเป็นคนมาตอบ หรือว่า บล็อกเป้าไว้ว่าอยากจะได้คำตอบจากใคร
ก็ คนที่เราสื่อโดยตรงเลยนะก็คือท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเลยครับผมแล้วก็คณะรัฐมนตรีก็อยากให้กลุ่มนี้เซตนี้มารับแล้วก็ปรึกษาพิจารณาข้อเรียกร้องอันนี้กับเราโดยตรงเลยครับ
มีความเป็นไปได้ไหม <laughs> มีความเป็นไปได้ไหม
ก็ ก็ต้องลองดูครับผมผมเชื่อมั่นในในอำนาจของประชาชนเนาะเราต้องพยายามมีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุด แล้วก็มีส่วนร่วมไม่ใช่แค่ในแบบชั้นสภาหรืออะไรอย่างนี้นะเราต้องพยายามไปถึงจุดสูงที่สุดในอำนาจการตัดสินใจ
การการการออกมาเคลื่อนไหวครั้งนี้เขาบอกว่าอันนี้เป็นการขับเคลื่อนอีกขาหนึ่งที่อยู่นอกสภาหรือไม่เป็นการประเดิมลั่นกอง หรือว่าอะไรก็ตามที่เขาจะพูดกันว่าเป็นการกำลังขับ
เพราะว่าความจริงเรื่องพรบนิรโทษกรรมเนี่ยมันก็ขับเคลื่อนแบบยื่นเข้าไปในสภาประมาณปีปีหนึ่งแล้วแล้วมันก็แล้วมันมีมันมีหลายฉบับด้วยเลย เอ่อ มันมีคนที่ผลักดันแล้วมันมีสนามที่กำลังผลักดันอันนี้อยู่ภายในรัฐสภาอยู่แล้วครับก็พูดได้ว่าเราก็เป็นขาที่อยู่ข้างนอกสภาที่จะมาช่วยผลักดันเรื่องนี้ครับ
พี่ถามอีกประเด็นหนึ่งอีกประเด็นเดียวหนึ่งคือตอนนี้ถ้าเกิด
บรรเทาสถานการณ์นักโทษการเมืองแล้วแต่ความจริงไอ้ คำอันนี้มันมีรูปธรรมมากกว่าก็คืออะไรแบบ basic basic มากๆครับผมคุณสามารถปรับปรุงคุณภาพชีวิตให้ของคนที่อยู่ในเรือนจำนักโทษการเมืองเนาะนี่คือเรื่องที่ basic มากๆแล้วถ้าคุณจะไม่หยุดฟ้องคดีถ้าคุณจะไม่ให้ประกันหรือหยุดการดำเนินคดีชะลอการดำเนินคดีไปคุยกับศาลอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคนในเรือนจำล่าสุดก็มีประเด็นเรื่องดอมมี่เมลนะครับที่ว่าที่ว่าเอ่อ ทางคือนักโทษการเมืองนี้ก็มีการเขียนจดหมายออกมาเรื่อยๆเนาะแต่ล่าสุดทางเรือนจำพิเศษกลางเนี่ยเท่าที่ผมทราบก็คือ เอ่อไม่เอาปากกามาขายแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือมันเป็นเรื่องที่จิ๊บจิ๊บเล็กน้อยมากที่อยู่ในการควบคุมของกรมราชทัณฑ์ที่เขาก็สามารถทำได้เลยเพื่อปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคนข้างในครับผม อันนั้นอะเบสิกมากๆและทำได้เลยตอนนี้ครับคิดว่าสมสมควรต้องทำเลย
สุดท้ายแล้วฝากอะไรถึงรัฐบาล
มักจะอ้างว่า ประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองพุทธ ท่านบอกว่า ท่านสามารถเมตตาที่จะปล่อยนกปล่อยปลาอะไรได้ ผมถามนะครับทำไมท่านจะเมตตาถ้าท่านสามารถเมตตาที่จะปล่อยนกปล่อยปลาอะไรอย่างเงี้ยทำไมท่านจะเมตตาและปล่อยนักโทษการเมืองไม่ได้ครับผมขอฝากแค่นั้น
ขอบคุณค่ะและนี่ก็เป็น